สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า ก็วันนี้นะคะเราก็จะมารับชมแนวทางของวันที่ 2 เนาะ เดือน 10 นะคะปี 64 นะคะ ฮานอย 4 นอยไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ4นอยมัดรวมนะคะให้ตัวเลขนิดเดียวดีกว่าเนาะไม่ให้เยอะแล้วนะคะ สำหรับสายวิ่งของเรานะคะก็จะมี 1 นะคะ 3 6 7 เนาะสายวิ่งนะคะ ส่วนชุดเด่นของเราเนาะ เด่นก็จะมี 8 7 นะคะ เขียนปากกาสีแดงเลยพี่น้อง แล้วก็ 8 6 แล้วก็ 4 7 นะคะ แล้วก็ 6 4 5 5 นะคะ กันเบิ้ลเนาะแล้วก็ 0 9 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็น 87 86เนาะแล้วก็64นะคะ ก็อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องจ๋าไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า